ผมมาถึงว่า นั่นก็คือ ภารกิจต่อไปหลังจากที่รู้แล้วว่านี่มันกินได้ จะทำยังไงที่จะทำเป็น ชุดความรู้ ทำเป็นชุดความรู้ นะอาจารย์สุเมธทำไปเป็นสารตั้งต้นแล้วนะ เป็นชุดความรู้รวมถึงวิชาอื่นๆด้วย เพื่อไปช่วยพัฒนาให้เห็นว่า มันต้องมี เรื่องนี้อยู่ ไม่งั้นแล้วมันจะหายไป และ สิ่งที่สำคัญก็คือไอ้หายไม่เท่าไหร่นะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือไม่ตอบโจทย์ ให้กับโลกภายนอกเลย เพราะว่าพื้นฐานในทางปฏิบัติเนี่ย ในทางปฏิบัติมันไม่มีแต่เราคิดว่าเราจะบรรลุโสดาบัน นะก็คือไม่ปฏิบัติ แล้วจะไปบรรลุแล้วเราก็พยายามที่จะเอาวิทยาลัยเทคนิค สถาบันอาชีวศึกษาเนี่ยนะไปแข่งกับ มหาวิทยาลัย เลยสอนข้ามกระบวนการของการ บำเพ็ญภาวนาทั้งหลายแหล่เนี่ย ซึ่งทุกสาขา ต้องมี นักบำเพ็ญภาวนานะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอะไร เหมือนศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะต้องแม้จะมีนักวิชาการมีอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย แต่ให้นักวิชาการเพียงแค่คนเดียว นอกนั้นเป็นสายปฏิบัติทั้งหมด และต่อมาก็คือให้มีคนหนุ่มคนสาว ที่ ผ่านการ บำเพ็ญภาวนาต่างๆแล้วเนี่ยนะหนึ่งคนเพื่อมองโลกใหม่ๆอันนี้ก็คือเป็นมิติของการทำงานหรือสร้างภูมิปัญญา นะหรือการที่จะไปตัดสินอะไรต่อมีอะไรสร้างปัญญาให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือว่าในโลก ใบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม อยากให้ ว่าคิดยังไง นอกจากจะได้ความรู้ในวันนี้ไปเป็นตัวจุดประกายแล้วเนี่ย การก่อไฟเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีไฟเลยเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่า ไม่ได้ลงไปคลุกคลีเราคิดไปเรื่องอื่นแล้ว งานในเชิงปฏิบัติหรือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเนี่ย มันต้องทำแล้วทำแล้วยิ่งเห็นภาพ ทำแล้วยิ่งเห็นภาพยิ่งเห็นอนาคตแล้วก็จะรู้ว่าต่อไปมันจะไปสู่จุดไหนก็คือสามารถ ทำนายสิ่งต่างๆได้ แต่อย่าไปถึงนิพพานนะครับเพราะว่ามันจะไม่เกิดอะไรแล้ว ก็คือมีความสุขไปแล้วนะครับเราต้องให้ตัวเองมีความอร่อยนะ ให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยนะมีความรู้สึกอร่อยให้ผู้คนได้รับค่าจ้างที่เป็นความอร่อยจากการที่ได้เสพได้สิ่งนี้ขึ้นมานะครับ แต่ความอร่อยในโลกนี้นะครับก็ต้องมีความพอดีเพราะว่าสิ่งอร่อยบางเรื่องเนี่ยนะมันเป็นสิ่งชั่วร้าย มันไม่ทำให้โลกเนี่ยมันก้าวหน้า เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยที่มันอร่อยให้มันอร่อยด้วยนะแต่ว่าไม่ให้มันเยอะเกินไปจนกระทั่งเป็นความชั่วร้าย สิ่งที่มันพอดีกับมนุษย์เนี่ยนะ เมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้ว มันก็จะคงรูปไว้ ทำไมไม่คิดอย่างอื่น เนี่ยแสดงว่า มันพอดีแล้ว มันอร่อยกว่านี้ก็ไม่ดีแล้ว นะ สิ่งที่มันพอดีเนี่ยนะสิ่งที่มันพอดีเทคโนโลยีที่พอดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลิศหรู ที่มนุษย์จะรับได้ นะ นี่คือกินได้ ตอบโจทย์สังคมนะตอบโจทย์สังคม วิดีโอเทปที่ดีที่สุด ไม่ใช่วิดีโอเทปที่ เราที่มนุษย์ จะเอามาใช้งานภาพที่ดีที่สุดไม่ใช่อยู่ที่วิดีโอเทป VHS ใช่ไหม แต่ VHS มันตอบโจทย์ว่าหนังหนึ่งเรื่องดูได้ในหนึ่งตลับในหนึ่งคาสเซ็ตนะก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะกว่านั้น